สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสุปัญญาสมภักดี รองผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านลำตะคร้อ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขต 3 จะมาทบทวนการจัดทำและปรับปรุงหลักสูตรสถานศึกษา การบริหารจัดการหลักสูตร เป็นหน้าที่ของผู้บริหารและรองผู้อำนวยการสถานศึกษา แต่ก็มีผู้บริหารสถานศึกษาและรองผู้อำนวยการสถานศึกษา ที่ไม่ได้รับผิดชอบงานวิชาการ เราจึงมาทบทวนการจัดทำและปรับปรุงหลักสูตรสถานศึกษาให้เข้าใจตรงกัน ข้อมูลที่เราจะสื่อสารกันในวันนี้อ้างอิงถึงแนวทางการบริหารจัดการหลักสูตรสถานศึกษา ตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 และเอกสารประกอบการประชุมเชิงปฏิบัติการ การปรับปรุงหลักสูตรสถานศึกษา ตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐานพุทธศักราช 2551 และการขับเคลื่อนการนำหลักสูตรต้านทุจริตศึกษาไปใช้ในสถานศึกษา จัดทำโดยกลุ่มนิเทศติดตามและประเมินผลการจัดการศึกษา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขต 3 กระบวนการพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษามีดังต่อไปนี้ 1. การแต่งตั้งคณะกรรมการสถานศึกษา 2. การวิเคราะห์ศึกษาข้อมูลพื้นฐาน 3. การจัดทำหลักสูตร 4. การตรวจสอบคุณภาพ 5. เสนอคณะกรรมการพิจารณา 6. การจัดทำคำสั่งประกาศใช้ 7. การนำไปใช้ 8. วิจัยและการติดตามผล การแต่งตั้งคณะกรรมการบริหารหลักสูตร และงานวิชาการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน โรงเรียนจะต้องร่างคำสั่งคณะกรรมการบริหารหลักสูตรและงานวิชาการ ส่งมายังสำนักงานเขต เพื่อเสนอให้ผู้อำนวยการเขตลงนาม ขั้นตอนที่ 2 คือการวิเคราะห์ข้อมูลพื้นฐานจากแหล่งต่างๆ เช่น ศึกษามาตรฐานและตัวชี้วัดของหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐานพุทธศักราช 2551 ศึกษามาตรฐานและตัวชี้วัดของสาระการเรียนรู้ที่มีการปรับปรุงพุทธศักราช 2560 ศึกษากรอบหลักสูตรระดับท้องถิ่นของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา วิเคราะห์บริบท สภาพปัญหาความต้องการของโรงเรียน ผู้เรียนและชุมชน ขั้นตอนที่ 3 คือการจัดทำหลักสูตรสถานศึกษา ซึ่งองค์ประกอบของหลักสูตรสถานศึกษาจะต้องประกอบด้วย 5 องค์ประกอบ ส่วนที่ 1 คือส่วนนำ ประกอบด้วยความนำ วิสัยทัศน์ สมรรถนะสำคัญ คุณลักษณะอันพึงประสงค์ ส่วนที่ 2 คือโครงสร้างของหลักสูตร ประกอบด้วยโครงสร้างเวลาเรียนและโครงสร้างหลักสูตรชั้นปี ส่วนที่ 3 คือคำอธิบายรายวิชา ส่วนที่ 4 คือกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน 5. เกณฑ์การจบการศึกษา การเขียนส่วนนำของหลักสูตรสถานศึกษา สถานศึกษาหลายแห่งยังเข้าใจว่าความนำกับคำนำเป็นส่วนเดียวกัน ในบทนี้จะเป็นการอธิบายการเขียนความนำ ความนำควรเขียนแสดงให้เห็นถึงความเชื่อมโยงระหว่างหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐานพุทธศักราช 2551 มาตรฐานและตัวชี้วัดกลุ่มสาระการเรียนรู้ที่มีการปรับปรุงพุทธศักราช 2560 ประกาศคำสั่งต่างๆที่เกี่ยวข้อง กรอบหลักสูตรระดับท้องถิ่น จุดเน้นและความต้องการของโรงเรียน โดยเริ่มต้นจาก 1. การประกาศใช้หลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐานพุทธศักราช 2551 อ้างอิงประกาศกระทรวงศึกษาธิการลงวันที่ 11 กรกฎาคม 2560 อ้างอิงคำสั่งสปท.ที่ 30/2561 ลงวันที่ 5 มกราคม พ.ศ. 2561 อ้างถึงคำสั่งสปท.ที่ 921 และ 922/2561 ลงวันที่ 3 พฤษภาคม 2561 อ้างถึงหนังสือสปท.ด่วนที่สุดที่ 04008/ว918 ลงวันที่ 5 เมษายน 2562 เป็นต้น นอกจากนี้การเขียนความนำควรเชื่อมโยงยุทธศาสตร์ชาติ นโยบายการศึกษา และจุดเน้นของกระทรวงศึกษาธิการ เชื่อมโยงบทบาทหน้าที่ของเขตพื้นที่การศึกษา ตลอดจนจุดเน้นของเขตพื้นที่การศึกษา และที่สำคัญควรเชื่อมโยงบทบาทหน้าที่ของสถานศึกษา ตลอดจนจุดเน้นของโรงเรียนเข้าไปด้วย หลักการเขียนวิสัยทัศน์ของโรงเรียน แนวคิดในการเขียนวิสัยทัศน์ของโรงเรียน เป็นการแสดงเจตนารมณ์ อุดมการณ์ หลักการ ความเชื่อ อนาคตที่พึงประสงค์ เอกลักษณ์ของโรงเรียน เพื่อสร้างศรัทธาจุดประกายความคิดในการพัฒนาองค์กร และพัฒนาคุณภาพผู้เรียนที่สอดคล้องกับหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 กรอบหลักสูตรระดับท้องถิ่น จุดเน้นและความต้องการของโรงเรียน ต่อจากนั้นก็เป็นสมรรถนะสำคัญของผู้เรียนนะคะ เราก็ยกตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 มาทั้งหมดเลยนะคะ มี 5 ข้อ คุณลักษณะอันพึงประสงค์ของนักเรียน ก็ตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐานเหมือนกันนะคะ มีทั้งหมด 8 ข้อ แล้วก็ที่สำคัญถ้าโรงเรียนมีจุดเน้นอะไรที่ต่างจาก 8 ข้อที่กล่าวมา โรงเรียนสามารถเพิ่มได้ตามความต้องการของโรงเรียนเลยนะคะ ขั้นตอนที่ 4 เป็นการตรวจสอบคุณภาพองค์ประกอบของหลักสูตร สถานศึกษาสามารถเรียนเชิญผู้ทรงคุณวุฒิมาตรวจสอบความถูกต้องเหมาะสม พร้อมกับรับฟังความคิดเห็นจากผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง พร้อมทั้งปรับปรุงแก้ไขให้มีความสมบูรณ์ ก่อนจะประกาศใช้ เมื่อหลักสูตรสถานศึกษาได้รับความเห็นชอบจากคณะกรรมการสถานศึกษา ผู้บริหารสถานศึกษาและประธานคณะกรรมการสถานศึกษาลงนามในคำสั่งเพื่อประกาศใช้หลักสูตร ซึ่งในประกาศจะต้องปรากฏวันที่ เดือน พ.ศ. เพื่อจะนำไปอ้างอิงในปกหลักสูตรสถานศึกษา ต่อไปเป็นรูปแบบของการเขียนปกหลักสูตรสถานศึกษา ควรประกอบด้วยตราสัญลักษณ์ของโรงเรียน ชื่อโรงเรียน ปีพ.ศ.ที่ใช้หลักสูตร และหน่วยงานที่โรงเรียนสังกัด หากโรงเรียนใดที่ยังไม่มีตราสัญลักษณ์ของโรงเรียน อนุโลมให้ใช้ตราสัญลักษณ์ของสพฐ.ก็ได้นะคะ นอกจากนี้โรงเรียนสามารถออกแบบตกแต่งปกหลักสูตรสถานศึกษาให้สวยงามได้ตามความเหมาะสมค่ะ ขั้นตอนต่อไปคือการนำหลักสูตรไปใช้ ครูผู้สอนจะต้องทำการวิเคราะห์หลักสูตร มาตรฐานและตัวชี้วัด กำหนดโครงสร้างเวลาเรียน ออกแบบหน่วยการเรียนรู้ จัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ การวัดและประเมินผล ขั้นตอนสุดท้ายคือการวิจัยและติดตามการใช้หลักสูตร เป็นการประเมินผลการใช้หลักสูตร โดยจะนำผลที่ได้มาใช้เพื่อปรับปรุงแก้ไขให้หลักสูตรมีคุณภาพและเหมาะสมยิ่งขึ้น ต่อไปเรามาดูโครงสร้างเวลาเรียน ตามคำสั่งสพฐ.ที่ 110/2555 เรื่อง การแก้ไขโครงสร้างเวลาเรียนและเกณฑ์การจบการศึกษา ตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐานพุทธศักราช 2551 ลงวันที่ 5 มกราคม 2555 ซึ่งแบ่งโครงสร้างเวลาเรียนออกเป็น 3 ระดับ ได้แก่ระดับประถมศึกษา ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น และระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย โครงสร้างหลักสูตรระดับประถมศึกษาตอนต้น ตั้งแต่ป.1 ถึงป.3 เวลาเรียนพื้นฐาน 840 ชั่วโมงต่อปี ภาษาไทย 200 ชั่วโมงต่อปี ภาษาอังกฤษ 200 ชั่วโมงต่อปี ประวัติศาสตร์ 40 ชั่วโมงต่อปี รายวิชาเพิ่มเติมไม่ได้กำหนด แต่ควรจัดกิจกรรมให้สอดคล้องกับจุดเน้นของสถานศึกษา และกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน 120 ชั่วโมงต่อปี รวมเวลาเรียนวิชาพื้นฐาน รายวิชาเพิ่มเติมและกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ไม่น้อยกว่า 1,000 ชั่วโมงต่อปี ในการนี้ได้กำหนดให้วิชาประวัติศาสตร์เป็นรายวิชาพื้นฐาน โครงสร้างหลักสูตรระดับประถมศึกษาตอนปลาย เวลาเรียนพื้นฐาน 840 ชั่วโมงต่อปี ประวัติศาสตร์ 40 ชั่วโมงต่อปี รายวิชาเพิ่มเติมไม่ได้กำหนด แต่ควรจัดตามนโยบายของสพฐ เช่น หน้าที่พลเมือง การป้องกันการทุจริต เพศวิถีศึกษา เป็นต้น รวมเวลาเรียนวิชาพื้นฐาน รายวิชาเพิ่มเติมและกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ไม่น้อยกว่า 1,000 ชั่วโมงต่อปี โครงสร้างหลักสูตรระดับมัธยมศึกษาตอนต้น กำหนดเวลาเรียนพื้นฐานรวม 880 ชั่วโมง หรือ 22 หน่วยกิตต่อปี เรียนประวัติศาสตร์ 40 ชั่วโมง หรือ 1 หน่วยกิตต่อปี รายวิชาเพิ่มเติมไม่ได้กำหนด แต่ให้จัดตามนโยบายของสพฐ เช่น หน้าที่พลเมือง การป้องกันการทุจริต เพศวิถีศึกษา เป็นต้น และควรจัดกิจกรรมลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ เช่น โครงงาน โครงการ เป็นต้น กิจกรรมพัฒนาผู้เรียน 120 ชั่วโมงต่อปี เวลาเรียนวิชาพื้นฐาน รายวิชาเพิ่มเติม และกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ไม่น้อยกว่า 1,200 ชั่วโมงต่อปี สำหรับโครงสร้างหลักสูตรระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย กำหนดเวลาเรียนพื้นฐานรวม 3 ปีจำนวน 1,640 ชั่วโมง หรือ 41 หน่วยกิต วิชาประวัติศาสตร์รวม 3 ปีจำนวน 80 ชั่วโมง หรือ 2 หน่วยกิต รายวิชาเพิ่มเติมไม่ได้กำหนด แต่ควรจัดกิจกรรมให้สอดคล้องกับจุดเน้นของสถานศึกษา รายวิชาการป้องกันการทุจริต รวม 3 ปีจำนวน 120 ชั่วโมง วิชาหน้าที่พลเมืองรวม 3 ปีจำนวน 80 ชั่วโมง และกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนรวม 3 ปีจำนวน 360 ชั่วโมง เวลาเรียนรวม 3 ปีไม่น้อยกว่า 3,600 ชั่วโมง เรามาดูตัวอย่างการจัดเวลาเรียนโครงสร้างหลักสูตรระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึง 3 ตัวอย่างที่ 1 ภาษาไทย 200 ชั่วโมง ประวัติศาสตร์ 40 ชั่วโมง ภาษาอังกฤษ 200 ชั่วโมง ส่วนรายวิชาอื่นๆ เป็นไปตามที่โรงเรียนได้จัดขึ้นเอง กำหนดเวลาเรียนขึ้นเอง รวมเวลาเรียน 1,000 ชั่วโมงต่อปี ท่านอย่าลืมว่าตั้งแต่ปีการศึกษา 2563 วิชาวิทยาศาสตร์ได้เปลี่ยนชื่อเป็นวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี วิชาการงานอาชีพและเทคโนโลยี เปลี่ยนเป็นการงานอาชีพ เรามาดูตัวอย่างที่ 2 ในการจัดเวลาเรียนโครงสร้างหลักสูตรชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึง 3 ในกรณีที่โรงเรียนจัดเวลาเรียนภาษาอังกฤษได้ 160 ชั่วโมง โรงเรียนสามารถนำวิชาภาษาอังกฤษมาเป็นรายวิชาเพิ่มเติม และนำชั่วโมงเรียนไปรวมกับรายวิชาพื้นฐานได้ เมื่อรวมเวลาเรียนทั้ง 3 ส่วน ได้แก่รายวิชาพื้นฐาน รายวิชาเพิ่มเติม และกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนได้ 1,000 ชั่วโมงต่อปี เรามาดูตัวอย่างที่ 3 ในกรณีที่โรงเรียนจัดเวลาเรียนพื้นฐานวิชาภาษาอังกฤษได้ 120 ชั่วโมง โรงเรียนสามารถนำวิชาภาษาอังกฤษมาเป็นวิชาเพิ่มเติมได้อีก 80 ชั่วโมง และนำเวลาเรียนไปรวมกันได้ 200 ชั่วโมง นอกจากนี้โรงเรียนยังสามารถนำวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี มาเป็นรายวิชาเพิ่มเติมได้ โดยการตั้งชื่อรายวิชาเพิ่มเติมขึ้นมาใหม่ เมื่อรวมเวลาเรียนทั้ง 3 ส่วนได้ 1,080 ชั่วโมง เป็นไปตามคำสั่งสพฐที่ 110/2555 ลงวันที่ 25 มกราคม 2555 กำหนดให้เวลาเรียนไม่น้อยกว่า 1,000 ชั่วโมงต่อปี ต่อไปเรามาดูตัวอย่างการจัดเวลาเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึง 3 ในตัวอย่างนี้จะเป็นของชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 มีการจัดเวลาเรียนวิชาพื้นฐาน รายวิชาเพิ่มเติม กิจกรรมพัฒนาผู้เรียนเป็นไปตามเกณฑ์คือ 600 ชั่วโมงต่อภาคเรียน รวมแล้วไม่น้อยกว่า 1,200 ชั่วโมงต่อปี ต่อไปเรามาดูการจัดเวลาเรียนในตัวอย่างที่ 2 นะคะ ในการจัดเวลาเรียนในรายวิชาพื้นฐาน จัดได้ตามเกณฑ์ก็คือ 11 หน่วยกิต หรือ 440 ชั่วโมงต่อภาคเรียน มีการจัดรายวิชาบังคับคือวิชาประวัติศาสตร์ ในตัวอย่างนี้มีการแยกสาระสุขศึกษา และพละศึกษาออกจากกัน และมีการรันรหัสวิชาต่อกันในหนึ่งภาคเรียน และยังมีการแยกสาระดนตรีและนาฏศิลป์ออกจากทัศนศิลป์ โดยมีการกำหนดรายวิชาดนตรีและนาฏศิลป์เป็นรายวิชาพื้นฐาน และกำหนดให้รายวิชาศิลปะเป็นรายวิชาเพิ่มเติม และให้มาสังเกตในภาคเรียนที่ 2 กำหนดให้วิชาทัศนศิลป์เป็นรายวิชาพื้นฐาน และกำหนดให้สาระดนตรีและนาฏศิลป์เป็นรายวิชาเพิ่มเติม ก็คือให้เรียนขลุ่ย จะเห็นได้ว่านักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ได้เรียนครบทั้ง 8 สาระ และเมื่อรวมเวลาเรียน 2 ภาคเรียนแล้วได้ 1,200 ชั่วโมงต่อปี ต่อไปเรามาดูตัวอย่างที่ 3 ในตัวอย่างนี้มีการแยกสาระวิทยาการคำนวณออกจากสาระวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ในภาคเรียนที่ 1 ให้รันรหัสวิชาวิทยาศาสตร์ และวิทยาการคำนวณต่อกัน และในภาคเรียนที่ 2 ให้รันรหัสวิชาวิทยาศาสตร์ และวิชาการออกแบบและเทคโนโลยีต่อกัน เมื่อรวมชั่วโมงของรายวิชาพื้นฐาน รายวิชาเพิ่มเติม และกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ได้ภาคเรียนละ 620 ชั่วโมง รวมแล้วได้ 1,240 ชั่วโมง จะสังเกตว่ารายวิชาเพิ่มเติมในตัวอย่างที่ 2 และตัวอย่างที่ 3 จะไม่เหมือนกัน ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับความพร้อมของสถานศึกษา และจำนวนบุคลากรที่จะต้องมาสอนในวิชาเพิ่มเติมนั้นๆ เมื่อรวบรวมเวลาเรียนทั้ง 3 ส่วนจะต้องไม่น้อยกว่า 1,200 ชั่วโมงต่อปี ต่อไปเราจะมาพูดถึงการนำวิชาหน้าที่พลเมือง ไปบรรจุลงในโครงสร้างหลักสูตร ตามหนังสือสพฐที่ 04010/ว1798 ลงวันที่ 22 ธันวาคม 2557 เรื่องแนวทางการจัดการเรียนการสอน รายวิชาเพิ่มเติมหน้าที่พลเมือง ซึ่งในหนังสือที่กล่าวถึง ได้เสนอแนะแนวทางในการนำวิชาหน้าที่พลเมืองไปใช้ในโครงสร้างหลักสูตรดังนี้ 1. เปิดเป็นรายวิชาเพิ่มเติม 2. บูรณาการกับกลุ่มสาระสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม 3. บูรณาการกับกลุ่มสาระอื่น ๆ และ 4. จัดในกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ทั้งนี้ยังได้กำหนดรหัสรายวิชาหน้าที่พลเมืองให้ด้วย เรามาดูตัวอย่างการจัดวิชาหน้าที่พลเมืองเข้ากับหมวดรายวิชาเพิ่มเติม ได้เคยเสนอแนะไปแล้วว่าในการจัดรายวิชาเพิ่มเติมในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงปีที่ 3 ควรจัดให้สอดคล้องกับภาษาไทย คณิตศาสตร์ ภาษาอังกฤษ แต่ถ้าโรงเรียนมีความต้องการที่จะให้ผู้เรียนได้เรียนวิชาหน้าที่พลเมือง โรงเรียนสามารถนำวิชาหน้าที่พลเมือง มาบรรจุในหมวดรายวิชาเพิ่มเติม กำหนดเวลาเรียนได้ตามตัวอย่าง แต่ถ้าโรงเรียนเลือกที่จะนำวิชาหน้าที่พลเมือง ไปใช้แบบบูรณาการ ให้โรงเรียนระบุไว้ใต้โครงสร้างหลักสูตร ว่าได้จัดการเรียนการสอนหน้าที่พลเมืองในลักษณะใด ตามตัวอย่าง ในกรณีที่ชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น ต้องการให้ผู้เรียนได้เรียนวิชาหน้าที่พลเมือง ก็สามารถนำมาบรรจุในรายวิชาเพิ่มเติมได้เลยตามตัวอย่าง สำหรับมัธยมศึกษาตอนปลาย เวลาเรียนรวม 3 ปี 80 ชั่วโมง แต่ถ้าทางโรงเรียนเลือกที่จะใช้วิธีแบบบูรณาการ ก็ให้ระบุใต้ตารางเช่นเดียวกันนะคะ ต่อไปเราจะพูดถึงการนำหลักสูตรต้านทุจริตศึกษาไปใช้ในสถานศึกษา ตามที่มติครม.เห็นชอบ ให้นำหลักสูตรต้านทุจริตศึกษาไปใช้ให้ครอบคลุมทั้งระบบการศึกษา รวมทั้งหลักสูตรฝึกอบรมบุคลากรในหน่วยงานของภาครัฐ ในส่วนที่เกี่ยวข้องกับการศึกษาขั้นพื้นฐานก็คือ รายวิชาการป้องกันการทุจริต โดยอ้างถึงหนังสือสพฐ.ด่วนที่สุดที่ 04008/ว918 ลงวันที่ 5 เมษายน 2562 กำหนดให้สถานศึกษาในสังกัดทุกแห่งนำหลักสูตรต้านทุจริตศึกษา ในรายวิชาการป้องกันการทุจริต ไปใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน ในภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2562 และยังได้เสนอแนะแนวทางการนำรายวิชาการป้องกันการทุจริตไปใช้ในสถานศึกษาดังนี้ 1. เปิดเป็นรายวิชาเพิ่มเติม 2. บูรณาการกับกลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม 3. บูรณาการกับกลุ่มสาระการเรียนรู้อื่นๆ 4. บูรณาการกับกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน 5. บูรณาการเป็นกิจกรรมเสริมหลักสูตร 6. บูรณาการกับวิถีชีวิตในโรงเรียน รูปแบบการนำรายวิชาการป้องกันการทุจริตไปใช้ในหลักสูตร กรณีที่จัดเป็นรายวิชาเพิ่มเติม โดยการกำหนดรหัสรายวิชาในกลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม ในระดับประถมศึกษากำหนดให้เรียน 40 ชั่วโมงต่อปี สำหรับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นกำหนดให้เรียน 20 ชั่วโมงต่อภาคเรียนหรือ 40 ชั่วโมงต่อปี ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย รวม 3 ปี 120 ชั่วโมง ในกรณีที่จัดวิชาการป้องกันการทุจริตเป็นการบูรณาการการเรียนรู้ ให้ระบุไว้ใต้ตารางโครงสร้างหลักสูตร เพื่อแสดงให้เห็นว่าโรงเรียนได้จัดการเรียนการสอนวิชาการป้องกันการทุจริตในรูปแบบใด ดังตัวอย่าง การเขียนคำอธิบายรายวิชา มีองค์ประกอบอยู่ 3 ส่วนด้วยกัน ส่วนที่ 1 ประกอบด้วย รหัสวิชา รายชื่อวิชา กลุ่มสาระการเรียนรู้ ชั้นปี จำนวนชั่วโมง หรือจำนวนหน่วยกิต ส่วนที่ 2 ประกอบด้วยองค์ความรู้ ทักษะกระบวนการ และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ โดยมีแนวการเขียนที่สำคัญดังนี้ ย่อหน้าที่ 1 ผู้เรียนได้เรียนรู้อะไรบ้าง ย่อหน้าที่ 2 ผู้เรียนสามารถทำอะไรได้บ้าง และย่อหน้าที่ 3 ผู้เรียนมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์อะไรบ้าง ตามหลักสูตรแกนกลางและตามธรรมชาติของวิชา และส่วนที่ 3 ประกอบด้วยรหัสตัวชี้วัดหรือผลการเรียนรู้ทั้งหมดในวิชานั้น ตัวอย่างการเขียนคำอธิบายรายวิชาประวัติศาสตร์ กลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม ในตัวอย่างเป็นระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ครูผู้สอนได้นำเอาสาระการเรียนรู้จากกรอบหลักสูตรระดับท้องถิ่น เข้าไปในคำอธิบายรายวิชา ดังตัวอย่าง ตัวอย่างที่ 2 เป็นการเขียนคำอธิบายรายวิชาเพิ่มเติม ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 จำนวน 20 ชั่วโมง คุณครูได้ระบุผลการเรียนรู้ที่นำมาจากกรอบหลักสูตรระดับท้องถิ่น ระบุกลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม เชื่อมโยงกับวิชาประวัติศาสตร์ ระบุทักษะกระบวนการและคุณลักษณะอันพึงประสงค์ และมีจำนวนผลการเรียนรู้ทั้งหมด 5 ผลการเรียนรู้ ตามหลักการของหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐานพุทธศักราช 2551 ได้กำหนดโครงสร้างเวลาในการจัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ในชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ปีละ 120 ชั่วโมง ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 ถึง 6 จำนวน 360 ชั่วโมง เป็นเวลาสำหรับปฏิบัติกิจกรรมแนะแนว กิจกรรมนักเรียน และกิจกรรมเพื่อสังคมและสาธารณประโยชน์ สำหรับกิจกรรมเพื่อสังคมและสาธารณประโยชน์ ให้สถานศึกษาจัดเวลาให้ผู้เรียนได้ปฏิบัติกิจกรรมดังตาราง สำหรับการจัดสรรเวลาของกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ให้ขึ้นอยู่กับการบริหารจัดการของสถานศึกษา แต่ทั้งนี้ให้เป็นไปตามโครงสร้างเวลาเรียนของหลักสูตร และผู้เรียนต้องได้รับการพัฒนาและฝึกปฏิบัติกิจกรรมทั้ง 3 ลักษณะอย่างสม่ำเสมอและต่อเนื่อง แนวทางการจัดกิจกรรมแนะแนว กิจกรรมแนะแนวเป็นกิจกรรมที่ส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียนให้รู้จักตนเอง รู้รักสิ่งแวดล้อม สามารถตัดสินใจแก้ปัญหา กำหนดเป้าหมายและวางแผนชีวิตทั้งในด้านการเรียนและอาชีพ สามารถปรับตนได้อย่างเหมาะสม นอกจากนี้ยังสามารถช่วยให้ครูรู้จักและเข้าใจผู้เรียน ทั้งยังเป็นกิจกรรมที่ช่วยเหลือและให้คำปรึกษาแก่ผู้ปกครองในการมีส่วนร่วมในการพัฒนาผู้เรียน แนวการเขียนกิจกรรมนักเรียน กิจกรรมนักเรียนมุ่งที่จะพัฒนาความเป็นระเบียบ ความเป็นผู้นำ ความเป็นผู้ตามที่ดี ความรับผิดชอบ และการทำงานร่วมกัน ให้รู้จักการแก้ปัญหา การตัดสินใจที่เหมาะสม ความมีเหตุผล การช่วยเหลือแบ่งปันเอื้ออาทรและสมานฉันท์ โดยจัดให้สอดคล้องกับความสามารถ ความถนัด และความสนใจของผู้เรียน ให้ได้ปฏิบัติด้วยตนเองทุกขั้นตอน กิจกรรมนักเรียนรูปแบบที่ 1 ได้แก่กิจกรรมลูกเสือ กิจกรรมเนตรนารี ยุวกาชาดผู้บำเพ็ญประโยชน์และนักศึกษาวิชาทหาร กิจกรรมนักเรียนรูปแบบที่ 2 ได้แก่กิจกรรมชุมนุม ชมรม การจัดกิจกรรมเพื่อสังคมและสาธารณประโยชน์ เป็นกิจกรรมที่ส่งเสริมให้ผู้เรียนบำเพ็ญตนให้เป็นประโยชน์ต่อสังคม ชุมชน และท้องถิ่น ตามความสมัครใจในลักษณะของอาสาสมัคร เพื่อแสดงถึงความรับผิดชอบ ความดีงาม ความเสียสละต่อสังคม และการมีจิตสาธารณะ เช่น กิจกรรมอาสาพัฒนาต่างๆ กิจกรรมสร้างสรรค์สังคม เป็นต้น ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามาร่วมรับชมรับฟัง หากท่านมีข้อเสนอแนะ กรุณาส่งข้อความของท่านมายังอีเมลที่ปรากฏอยู่ด้านล่างนี้ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ